ไหวพริบต้องดี
I be that young rapping dude, might just trap with you.
ป้าโทษ
Coming with the thunder, baby, might just snap your crew.
เดินมาหาพ่อ เธอหรือจ๊ะ
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black.
ป้า หวัดดี เหยิน เหยินแตกเหยินแตก
I'm the party type, and it's on tonight.
เรียบร้อย
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul. See my presence impressive, got strippers flipping off.
แตก กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเล่น Nakroth ในตำแหน่งของ jungle หรือว่าตำแหน่งป่านั่นเองนะครับช่วงนี้ผมติด Nakroth หนักมากนะครับใครที่มาดู stream ผมบ่อยๆตอนเช้าเนี่ยใน TikTok เนี่ยนะครับจะเห็นผมเล่น Nakroth บ่อยมากหรือว่ามัน ตัวมันเท่อะผมขอเป็น skin Dimension แล้วกัน แล้วผมเปลี่ยน skin แบบทีเผลอ skin เอาไว้ act สาวนะครับ skin นี้โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเอาว่าพูดแย่ปวดฟันไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ เนี่ยครับ ก็สื่อถึงความรวยนะ คนอื่นเขาจะเดินไงแต่โทษทีว่าบาสวินขี่ยานว่ะ ก็ประมาณที่นาที 27-28 เนี่ยเราก็สไลด์เลยก็ได้นะเพื่อให้มันฟาร์มไวขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้เป็น basic เลยที่ทุกคนน่าจะรู้ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ นะครับ เราฟาร์มไปก่อนต้นเกมเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนจริงๆเนี่ย ไอคลิปตรงเนี้ยไอข้างบนเนี่ยเราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับแต่เอาก็ได้แต่ว่าเราจะไปจบข้างล่างช้านิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความรวย Nakroth เนี่ยถือว่าเป็นตัวไม่ใช่ตัวต้นเกมนะเป็นตัวกลางถึง late นะครับต้นเกมพยายามอย่าเล่นเยอะพยายามอย่าตายเน้นฟาร์มไปก่อน นะครับ skill เนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเผื่อคนยังไม่รู้เนี่ยถ้า creep มันเข้าแบบเนี้ยถ้าเพื่อนอยู่ข้างล่างเราก็เอาเลยนะครับเพราะว่าไอ้ creep 3ตัวมันจะได้ตังค์เยอะได้เวลเยอะ นะครับถ้าเราไม่เอาเนี่ยมันจะตายฟรีมันจะเสียโอกาสได้เงินแล้วก็ได้เวลนะครับ เพราะว่าเพื่อนยังไงก็มาไม่ทันอยู่แล้วเมื่อกี้ผมก็เลยเลือกที่จะ เอา creep เพื่อนไปเลยนะครับอันนี้ดูที่ map ด้วยนะเป็นการอ่านเกมนะผมก็จะมาสอนการอ่านเกมคร่าวๆจังหวะนี้เพื่อนโดนเรารอจังหวะนิดนึงแล้วเข้าไปซัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ แม่งกด ulti ไม่ติดกูโดนอะไรวะโอ้ยโดนทั้งตันโดนทั้งใบบาสวินปวดหัวว่ะ รอลัดรอลัดสวยเพื่อน โอเค ได้มังกรก็ยังดีนะครับ ขอกู้หน้าคืนมาทีว่ะมันอายเขาอ่ะเมื่อกี้เหยินเหยิน เหยินแตกเหยินแตกเหยินห้าวไง ไม่เป็นไรครับช็อตที่เราพลาดก็ถือว่าเราพลาด เอาไปปรับปรุง อย่าไปเสียดายเยอะเกมเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาของเราไงมันเพิ่ง2 นาทีเว้ย ใจเย็น บาสวินใจเย็นบาสวินใจเย็น มันปาดแล้วมันปาดแล้วปั๊บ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 เฮ้ย โอ้ <laughs> มันพุ่งไปไวจังอะสวยเพื่อน แอดทิด เนี่ยตัวโคตรไว นาคอสไม่มีบูก็เหมือนงูที่มันไม่มีพิษ เหมือนชีวิตที่มันขาดลมหายใจและมันขาดเธอไปและฉันจะอยู่ยังไง นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือมีนาคอสต้องมี blue buff พยายามกลับมาฟาร์ม blue ก่อนนะครับมันจะได้ลด cooldown เราจะได้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นแน่นอน buff ฟ้าเนี่ยลด cooldown 20% ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับจำเป็นต่อนาคอสมากที่สุด ช่วงต้นเกมนะครับมันจะโยกเลนได้ไว มันมี ulti เป้าวะ ว่าแล้วเนี่ยคนนี้ step เขาดีนะเขาเก็บ ulti ไว้จังหวะที่มูหลาดจะปาดอะ แต่ว่าเราเสียเวลาเล่นข้างบนเยอะเกินไปนะครับแต่ไม่เป็นไร เพื่อนข้างล่างเราน่าจะไหว แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยครับตาม timing เดิมนะครับฟาร์ม blue เสร็จลงมาฟาร์ม red แล้วก็จบที่ล่างเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ ขึ้นช่วยเพื่อนข้างบนก่อนก็ได้เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ถ้ามันได้ก็ดีแต่ถ้ามันไม่ได้ก็จะเสียเวลาลงมาฟาร์มนิดนึงนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นการอ่านเกมนะครับประมาณนั้น โอ้โหมันดูดดักไว้เลยอะเฮ้ยเพื่อนมันไม่มีดูดแล้ว แก๊กไม่มีดูดก็เหมือนงูที่มันไม่มีพิษอันนี้จำไว้เลยนะครับ เราเข้าได้ไปเพื่อนเอาดี สองตัวเราสี่สวยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรอีกเนี่ยกูจะกด ulti แต่ก็กด ulti ไม่ได้โอ้โหบักเลียวม้ามันแทงตันผมก่อนแล้วผมโดนใบอะไรวะ เฮ้ย บาสวินท้อว่ะ ผมไม่สนใจแล้ว คือเราเล่นเยอะเกินไปนะครับอันนี้คือข้อผิดพลาดของเรา อันนี้เราจำไว้ดีๆเราเล่นเยอะไป แก้ด้วยการฟาร์มดันเลนต่อหาเงินก่อนตอนนี้หาเงินก่อน อันนี้พูดเวลาพูดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างไง ที่ผมทำตาย2ตัวเนี่ยคือทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แค่นี้พอแค่นี้พอไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก เล่นแค่นี้อย่าเล่นเยอะกลับมาฟาร์มนะครับตายไม่คุ้ม ตอนนี้คือของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าของเราเนี่ยมันตาม เนี่ยก็ฆ่ามันไม่ได้ แบบแค่เล่นต่อๆพออุ้ย มึงเจอกูไอ้สัตว์ บาสวินของขึ้นแล้ว แต่เราต้องสงบสติอารมณ์ของเราดีๆ อย่าหัวร้อน อันนี้คือจุดอ่อนเลยถ้ามึงหัวร้อน แล้วก็จะยิ่งเล่นตามเกมฝั่งตรงข้ามมึงก็ยิ่งแพ้ฟาร์มต่อใจเย็น คุมสติอารมณ์หวัดดีเหยิน เนี่ยหาตัวหลุดหาตัวหลุดไอ้เหยินมันหลุดแล้วเนี่ย เหยินแตกเหยินหัวแตก เนี่ยครับค่อยๆเก็บค่อยๆเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ ที่เห็นผมเลือดเด้งเยอะขนาดนี้มันมาจาก rune นะไม่ได้มี item ดูดเลือดนะคือ มันมาจาก เอสลิเวอร์นะผมยัดมา10เม็ดเลยจะมีเลด10แอสลิเวอร์10ด้านคอ10เม็ดนะครับ rune ที่ใช้ตอนนี้ crit 16แล้วดูดเลือด 16% นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นเป็น rune นี้ อย่างที่ผมบอก Nakroth ไม่มี blue ก็เหมือนงูที่มันไม่มีพิษพยายามกลับมาฟาร์ม blue วน timing เดิมให้ได้นะครับ เนี่ยกลับมาฟาร์มต่อนะถ้าเห็น creep lane เข้าเนี่ยก็ไป tag ช่วยเพื่อนก็ดีว่า creep lane เนี่ยมันได้ตังค์เยอะกว่า creep ป่า นะครับอันนี้ทุกคนควรรู้สำหรับมือใหม่นะไม่จะเป็นเล่น Nakroth หรือเล่นตัวอะไรก็ตามนะครับ creep lane มันจะได้ตังค์เยอะกว่า แต่เพื่อนมี fight หาจังหวะมาช่วยเพื่อน ถ้าช่วยไม่ได้ก็ถอยแต่ช่วยนิดหนึ่งก็ยังดีโอ้โห เพื่อนไม่รุดเลยว่ะไม่ฝืนไม่ได้ไม่ฝืนไม่ได้ไม่ฝืน คือเราพลาดไปแล้ว2ตัวเราต้องจำไว้ดีๆว่า ถ้าเราเล่นเยอะเราจะโดนถอยมาก่อน ดึงเชิงดึงเชิงนิดนึง เล่น Nakroth ไหวพริบต้องดี เรียบร้อย ปาดคู่ปาดทั้งคนปาดทั้งคลิปว้าวโคตรคุ้มเลยช็อตนี้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ ไอ้ที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ100ไลค์ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ ทรงเกมเริ่มมาทางเราแล้ว หวัดดีแม่สาวน้อยแอบอะไรตรงนี้แอบอะไรตรงนี้ตกใจสัตว์ตกใจ ตกใจดิ ผมเห็นได้แมปไงเมื่อกี้ มันไม่อยู่ที่ไหนก็ที่หนึ่งอะสักพุ่มตรงแอลขวา แล้วเพื่อนกูไม่เห็นได้ไงวะโอ้โห มันแอบเนียนๆนะคนนี้มันเนียนจริง ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่โทษทีว่ะพอดีกูมองเห็นในแมปว่ะเพื่อนเนี่ย ทีมผมมาแล้วว่ะ ทีมผมมันเริ่มมากันแล้วว่ะเฮ้ยดักฆ่าเร็วมาดีว่ะ ขอแก้แค้นทีว่ะ เดินมาหาพ่อเธอหรือจ๊ะ ป้าบเรียบร้อยโอ้โหขี้แตกโคตรแรง เฮียของ Nakroth เริ่มมาแล้วไง เริ่ม solo queue ได้แล้วนะครับ มีของเริ่มมีพลัง mage จะตายเรียบร้อยปาดทีเดียวหาย โอ้มีของเริ่มมีพลังไอ้สัตว์กูไม่น่าเล่นเลยอะ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการได้ปลดปล่อยนะกูเก็บกดมานานละเกมเนี้ย ขาดเธอไปเนี่ยขาดได้แต่ขาดบูเนี่ยขาดไม่ได้จริงๆ
みなぎってくるのを感じる。
นะครับต้องเอาบูก่อนเสมอ อุ้ย เลือดมันไม่ลดเลยวะ หวัดดีเหยิน เหยินแตกเหยินแตก เรียบร้อยแตก3 triple kill เมื่อกี้ผมไม่ได้กดดาบฟ้าด้วยนะครับโอ้เลือดเด้งรัวๆดีนะที่มันติดคีย์อะจังหวะที่มันปาดอะ แล้วก็ช่วง8นาทีขึ้นไปเนี่ย Dark เนี่ยสำคัญนะครับมันจะช่วยให้เราดันบ้านได้ไวขึ้นนะครับ creep lane เนี่ยมันจะแข็งกว่าเดิมเพราะมันเป็น
俺の力にふさわしい。
vanguard นะครับ นาทีที่8ขึ้นไปเนี่ยพยายามโฟกัสที่ Dark Slayer หรือว่าคองนะครับ เดี๋ยวรอได้ดาบแดงอ่ะ โคตรแรงอ่ะปาดทีเดียวอ่ะไอเหยินมันยืนไม่อยู่แน่นอนนะครับ ผมขอแค่ทีเดียวอ่ะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
combo เดียวน่าจะตายเลยอ่ะ เดินมาทีจ้า โอ้โหมันไม่หลงทางมาเลยเหรอวะ แค่ตะตอดพอแค่ตะตอดพอ ไม่ต้องเข้าสุด เดินมาเด็
弱者が次元の力をコントロールするなんて
มันต้องมีคนหิวบัฟสักคนหนึ่งโอ้โห เนี่ยเหมือนมันรู้เลยวะ
そもそも無理な話。
มันเปิดแฮกแมปบนี่ มันหอกยัดพุ่มมาเลยอะ น่าจะเป็นการอ่านเกมนะครับ ถือว่า step ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างดี ผมขอไปเอา blue ก่อนแล้วกัน Nakroth ไม่มี blue ก็เหมือนงูที่มันไม่มีพิษจำคำนี้ไว้ดีๆ เล่น Nakroth ต้องมี blue เนี่ยครับก็เดินวนๆประมาณนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เล่นเก่งแล้วก็ แค่ดูเฉยๆก็พอนะครับผมอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนใครหลายๆคนนะครับแต่ว่าผมพอที่จะบอกสำหรับมือใหม่ได้นะว่าเราควรเดินยังไงควรเล่นยังไงนะครับ
An ally has been defeated.
ทีมผมมันเริ่มมาแล้วว่ะมันเริ่มมากันแล้วว่ะโอ้โห หมดตี้เลยอะ รอมัน skill สวยตามแผน
これからこのエリアは俺がアレス。みんなやっちまえ。
เรียบร้อย ดีมันที่มันรีบ skill อะ เวลาเจอเรียวมาถ้ามันไม่มี skill หนีแล้วเราเข้าได้เลยนะครับอันนี้เป็นการอ่าน skill ง่ายๆและการที่เรารู้ skill ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับพยายามศึกษาหลายๆตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมี skill อะไรบ้างนะครับ
余裕だ。
มันดูดแล้วมันดูดแล้ว ปล่อยกูเลยเพื่อนดึงแม่นเหรอจ๊ะ
感じたか。
หัวแตก
全てを凌駕した。
俺の圧倒的な力を。
ดูคลิปเลนนะเนี่ยตัวละ146เกือบ300อ่ะไอ้2ตัวรถถังเนี่ย ผมต้องบอกว่าไอ้คลิปในเลนเนี่ยมันจะรวยนะครับมันจะจ่ายตังค์เยอะเวลาเราเอาเนี่ยมันจะรวยไวนะครับพยายามแท็กคลิปเลนเยอะๆนะครับประมาณนั้น
どこもかしこも次元の力の匂いがする。俺を倒した。
เฮ้ยมันจะตายวะ ตายหนึ่ง ตายสองอุ้ย
まだまだだ。
โหไม่ได้เซตไว้ว่ะ
このエリアにある
ตายสามทีเบิ้ลเก่า
全てを凌駕した
สวยเฮ้ยแทงคลิปเลยเพื่อนแทงคลิปเอา
俺の圧倒的な力を。
เฮียทันป่ะเฮ้ยไม่ทัน
行け、
สวยละเคียวแตก
アレス。
อ๋อมันไม่แทงคลิปว่าตะกี้นะคลิปเข้าคลิปเข้าโหแต่ไม่ทันแล้วว่ะ มันเกิดกันหมดแล้วอะ ฝากด้วยเพื่อนเลือดกูไม่มีแล้ว จบได้ป่าวะ โหจบไม่ได้ว่ะผมเอาดูดเลือดมาก่อนแล้วกัน
次元モンスターと
เฮ้ยเมื่อกี้ถ้ามันเดินไปแทงคลิปนะ
俺たちの次元の力の源は
ผมน่าจะตีบ้านแตกได้เลยอ่ะ
同じなんだ。まだわからないのか。
แต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไปใจเย็นใจเย็นบัสวินใจเย็น
アレス。
14 คิวแล้วอ่ะตอนเนี้ย ขึ้นแข่งมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เซตเคียว แต่เคียวผมยัง cooldown อยู่ไง ขายของเหมือนรวยอ่ะ
弱者が次元の力をコントロールするの。
รีบตีเลยเพื่อนรีบตีโหมันเกิดกันหมดแล้วอ่ะเพื่อนไปโซนไหนดีสักคนสองคน อย่ามาหมดอย่ามาหมดโหเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นเลือด dark เลยอ่ะ
ふさわしい。
สวยละให้เพื่อนถอยดีกูถอยนะเพื่อน ยังไม่เล่นดีถอยมาก่อนตั้งหลักตั้งหลัก โหหายไป3เฮ้ยเหลือมึงกับกู2คนก็ยังดีวะสวยละ เฮ้ยโอ้โหหายไป4เหลือกูคนเดียว สวยแล้วได้ dark แต่แพ้ โอ้ มันไม่ถอยกันวะ ต้องมี item พลิกเกมแล้วว่ะ เอาดาบคีมาเลยแล้วกันเนี่ยผมต้องกลับว่ะ เฮ้ยสวยแล้ว โอ้คีบเข้าด้วย ผมต้องเอาแล้วว่ะ จังหวะนี้บาสวินขอแจ้งเกิด แตก ว้าว
まだまだだ。
บอกแล้วบาสวินขอแจ้งเกิดว่ะคนเดียวเสี่ยวทั้งทีม
行け、アレス。
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูด้วยเผื่อมันลอยบ้านเพื่อน ได้เสี่ยวเยเก้
行け、アレス。
เฮ้ยเมื่อกี้ผมปาดทีคีบหายหมดกองเลยเหรอวะ
あの女二人が
ดีนะที่ผมเลือกขายดาบฟ้าขึ้นดาบคีอ่ะ
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
โหดาบคีช่วยชีวิตว่ะ เฮ้ยดีนะที่ผมตัดสินใจกลับบ้านอ่ะตอนแรกผม จะดันบนเข้าไปจบนะแต่มันไม่ทันแล้วไงเพราะว่าคลิปมันเข้าแล้วถ้าผมไม่กลับอ่ะยังไงก็แพ้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ใจผมสั่นเลยอ่ะเกมเนี้ย กันทันได้ยังไงวะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการอ่านเกมของแต่ละคนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะดันบนจบหรือแค่จะคิดว่าโอ้แม่งแพ้แล้วว่าเหลือกูคนเดียวฝั่งตรงข้ามมี5คน ก็อาจจะดันต่อย่อท้อไงแบบท้อแล้วอะยังไงก็แพ้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ช็อตเมื่อกี้ผมตัดสินใจกลับบ้านอย่างน้อยถ้าเราฆ่า creep ได้หมดกองมันจบบ้านเราไม่ได้เว้ย ก็ถือว่าเป็นการอ่านเกมนะครับถ้าเราเล่นเยอะประสบการณ์เยอะการอ่านเกมเนี่ยมันก็จะดีขึ้นมันก็จะเก่งขึ้น นะครับเราจะรู้ว่าช็อตนี้เราควรทำอะไรเราควรเล่นยังไงควรเข้ายังไงนะครับถ้าสมมุติว่าช็อตเมื่อกี้ถ้าผมกลับมาแล้วผมตาย ก็แพ้เหมือนเดิม แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้กลับมาแล้วไม่ได้กลับมา def ไม่ได้ลองอ่ะพอเข้าใจไหมถ้ามันตายก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเรากันได้ค่า creep ได้หมดกองมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันสามารถออกได้2หน้าอยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจยังไง นะครับก็ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วเกมมันออกมาผลมันออกมายังไงมัน ก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจ ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน